ครับวันนี้ทุกคนก็มาทำ รายการที่ร้านตำถาดนะเอ้ยไม่ใช่ตำถาด <laughs> กะเพราถาด <laughs> ดีพี่เขาไม่ได้ยิน วันนี้เราจะมากิน
ตลาดเพิ่งเปิดเหรอ
ถาดยักษ์กันนะ เป็นกะเพราถาดยักษ์ มันจะมีถาด ให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นไซส์เลยนะ M เหรอ
M L M S M L
S นี่คือ S นี่ M นี่ L นะนี่เราสั่งอันนี้เลย หาที่นั่ง รู้สึกไงบ้างครับที่จะกิน แล้วยังไม่หิว
ตอนนี้อิ่มอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เราก็มานั่งใต้ต้นไม้
ไม่ได้นั่งตรงนั้นน่ะ
ไอ้นั่นมันไกลถ้านั่งตรงนั้นต้นไม้อยู่ไกล
เราก็ตั้งตรงนี้ไงเราก็
มันต้องเสยขึ้นไปเห็นไหม
อ๋อมันต้องทางฝั่งนี้ป่ะ
แล้วเมื่อกี้เมมมันเต็มไงมันเลยต้องถ่ายใหม่อีกรอบนึง
ฝั่งนี้
วันนี้เรามากินอะไรครับ หัวตอนวันนี้เรามากินอะไรครับ
ฮะ กะเพราถาดค่ะ
วันนี้เราก็ได้กะเพรามาแล้วนะ ให้ดูกะเพรา นี่ เดี๋ยวกินกันละกัน ไปแล้ว อันนี้มากินกะเพราถาดชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านกูกะเพราถาด
แล้วพี่ฝากร้านไหนผมจะไปอัพ
ร้าน
ก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้านะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยู่แถวละแวกนี้ก็สามารถแวะเข้ามาทานได้นะครับเพราะว่า ทางเราก็จะมีเมนูให้เลือกหลายอย่างไม่ใช่ที่จะมีกะเพราอย่างเดียวนะครับก็จะมีหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ ช่วยฝากร้านนิดหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ
ร้านอยู่ที่ไหนนะ
ร้านอยู่ที่ ตลาด
อิจิบะ
อิซิบะ
ค่ะ
เป็นแต่ปกติแล้วเขาจะเรียกกันเป็นตลาดซากุระ
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมก็เพราะว่ามันจะเรียกง่ายๆก็จะเป็นตลาดซากุระแต่เป็นอิซิบะ
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่ต้นซากุระเยอะมาก
ครับ
อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลของแพทย์
อ๋อ
ก็มาแบบง่ายเลยครับ
หาง่ายนะคะติดถนนใหญ่ถนนรามอินทราเลย
ครับผม
ไปเราไปดูตลาดกัน
โอเคครับ แล้วมันจะกลับตรงนี้ยังไงอะ
กลับ
โดนอย่างนี้กันอะ นี่นะ เห็นไหมคันจิตัว เนี้ย
อิจิ อิจิบะ
คือจะบอกว่าไฟมันดับไงไอ้ตัวกลางอะ ไฟมันดับ
ตัวสุดท้ายเอกิ
เห็นไหม เอกิแปลว่าสถานีนะ เราก็วันนี้เราก็ไปถ่ายทำที่ร้านตำอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ตำดิกะเพราถาด <laughs> ที่ตลาดนี้นะ อิจิบะเอกิ ตรงโรงพยาบาลเลยนะ สินแพทย์
ตรงข้ามโรงพยาบาลศูนย์แพทย์
ตอนนี้เราก็ถ่ายทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวใครที่ติดตามตอนนี้ก็ รอก่อนนะเดี๋ยวรอตัดก่อน แล้วก็ ตรงนี้จะมีแลนด์มาร์กเนี่ยเห็นไหม ก็พี่ที่ร้านเขาน่ารักมากเลยเพราะว่า เราไปถ่ายทำที่ต่างๆอ่ะร้านเขาจะยุ่งไง แต่ร้านเนี้ยพี่เขาอธิบายร้านให้เราด้วย ก็คือไม่ต้องพูดเองเดี๋ยวที่อื่นน่ะเราไปกันดีกว่าวันนี้กลับบ้านกันนะครับ บ๊ายบายรอคลิปก่อนนะครับคลิปนี้ แล้วพี่เขาติดตามแล้วด้วย ที่ช่องเมื่อเวลาว่างบังเกิดนะครับ ไปละทุกคน